สวัสดีครับกำลังจะไปวิ่งกันครับนี่ ดูสิไปไหนแล้ว มองไม่เห็นมันมืด นี่ตอนนี้เวลา 4:37 น.วันนี้จะไปที่พระราม 8ครับ
คลิปนี้นะครับครูติ๊กก็มาวิ่งในรายการ RAMA 8 by ZHULIAN นะครับในระยะทาง 10 กิโลเมตรนะครับซึ่งในรายการนี้มี 3 ระยะทางก็คือ 3 กิโลเมตร 10 กิโลเมตรและก็ 21 กิโลเมตรนะครับจัดขึ้นในวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ บนเส้นทางที่วิ่งใต้สะพานพระราม 8 นะครับจากนั้นก็วิ่งขึ้นบนทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีนะครับแล้วก็ไปโค้งตัวกลับมาระยะ 10 กิโลก็อยู่ที่ประมาณสายใต้ใหม่นะครับแล้วก็วิ่งโค้งกลับมา บนสะพานพระราม 8 นะครับ ระยะ 10 กิโลเมตรก็ได้ปล่อยตัวตอน ตี 5:30 นะครับระยะคัตออฟ 2 ชั่วโมงนะครับบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวติดตามกันได้เลยครับครูติ๊กก็ได้เก็บบรรยากาศมาให้ดูกันครับ
We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey. You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing.
ตอนนี้ก็กำลังจะวิ่งขึ้นสู่ทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีแล้วนะครับนี่นะครับกำลังจะวิ่งขึ้นนะครับ ตอนวิ่งมาถึงนี่ก็เริ่มเหนื่อยกันแล้วนะครับ พอมาถึงตรงนี้ก็ต้องเดินขึ้นสะพานก่อนนะครับเพราะว่าเก็บแรงไว้นะครับ ถ้าใครที่มีแรงดีก็จะวิ่งขึ้นนะครับ ส่วนครูติ๊กกับแฟนก็เดินขึ้นแล้วครับตอนนี้นะครับ
They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough.
ตอนนี้ก็วิ่งขึ้นมาบนทางคู่ขนาน บรมราชชนนีเรียบร้อยแล้วนะครับนี่จุดแรกก็เป็นจุดถ่ายรูปนะครับ มีแรงเท่าไหร่ก็วิ่งขึ้นมานะครับก็จะได้ภาพสวยๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวก็วิ่งกันต่อไปนะครับทีนี้พอวิ่งมาสักระยะหนึ่งนะครับมาถึงประมาณแยก อรุณอมรินทร์นะครับก็จะมีจุดบริการน้ำดื่มนะครับณตรงนี้นะครับ เราก็ได้เติมน้ำดื่มนะครับก็จะสังเกตเห็นว่ามี ทางคู่ขนานกันเนี่ยก็จะมี ระยะ 21 กิโลวิ่งกลับมาแล้วนะครับนี่นะครับ ผมก็รับน้ำกันนะครับ
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff.
ครับ ได้เดี๋ยวไปพร้อมๆกันได้นะ อ๋อสุชาติจัดแล้วครับที่แล้ว
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation.
ตอนนี้เราก็ได้มาถึงแถวแถวห้างพาต้าปิ่นเกล้าแล้วนะครับซึ่ง เป็นห้างที่ได้รับความนิยมในยุค 90 นะครับตอนนี้ก็เสื่อมโทรมไปตามกาลเวลานะครับก็ยังตั้งโดดเด่นอยู่นะครับสำหรับห้างพาต้านะครับ
I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We
ตอนนี้เราก็วิ่งมาเข้ากิโลเมตรที่ 2 แล้วนะครับ นะครับ ผ่านกิโลเมตรที่ 2 ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็กำลังจะ ผ่านแยก
ผ่านไป2 กิโลแล้ว
พระบรมราชชนนีนะครับที่ตัดระหว่างถนนจรัญสนิทวงศ์กับถนน
ผ่านไป 2แล้ว
บรมราชชนนีนะครับ
Too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think.
ตอนนี้ก็วิ่งมาถึงจุดบริการน้ำในส่วนจุดที่ 2 แล้วนะครับ ซึ่งจุดนี้ก็จะมีทั้งกล้วยแล้วก็ ทั้งเบเกอรี่แล้วก็น้ำเกลือแร่นะครับ
เพิ่มพลังไหม
ไว้บริการเราด้วยนะครับ
Built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff.
ตอนนี้ก็วิ่งมาถึงระยะที่ 4 กิโลเมตรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เข้าระยะ 4 กิโลเมตรแล้วก็เหลืออีกประมาณ 500 เมตรนะครับ ก็จะถึงจุดกลับตัวในส่วนของระยะ 10 กิโลนะครับก็วิ่งกันต่อไปนะครับ
เครื่องตรวจนับไง
ในจุดที่ 4 กิโลนี้ก็จะมีรถ
ไอ้ที่ดังติ๊ดๆเมื่อกี้
พยาบาลไว้คอยบริการนะครับสำหรับคนที่เป็นตะคริวหรือเจ็บกล้ามเนื้อต่างๆนะครับ
ไม่ใช่ไอ้จุดรถผ่านพอยต์ไง
สามารถ
จุดผ่านพอยต์
ปฐมพยาบาลณตรงนี้ได้นะครับ
ถ้าเราไม่ผ่านจุดนั้นเขาจะไม่นับ
ตอนนี้ก็มาถึงจุดกลับตัวแล้วนะครับ นี่ก็กำลังจะกลับตัวนะครับ จากรถพยาบาลคันนี้นะครับ ก็โค้งกลับไปเหมือนเดิมนะครับ ทางสะพานพระราม 8 เช่นเดิมนะครับตอนนี้กลับตัวครึ่งทางแล้วนะครับ
อันนี้กลับตัวแล้วเหรอ
สู้ๆครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it.
ตอนนี้ก็วิ่งมาถึงระยะ 6 กิโลแล้วนะครับก็เหลืออีกแค่ 4.5 กิโลเท่านั้นนะครับ เราก็จะถึงเส้นชัยแล้วนะครับ นี่ครับ ผ่าน 6 กิโลแล้วนะครับลำดับ 10 กิโลเมตรนะครับ ระยะ 10 กิโลเมตรก็ถึง 6 กิโลแล้วนะครับ ข้างหน้าเราก็จะเป็นห้างพาต้านะครับ ตอนนี้ฟ้าเริ่มสว่างขึ้นแล้วนะครับ ก็จะเห็น วิวสวยงามนะครับข้างล่างเราก็จะเป็นแยก บรมราชชนนีนะครับ
Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff.
ตอนนี้ก็ เริ่มเดินกันชิวๆแล้วนะครับ เพราะว่าเริ่มเหนื่อยนะครับ ยังสู้ไหวครับ ยังเดินกันต่อไปนะครับ สวยงามมากครับ บรรยากาศตอนเช้าย่านปิ่นเกล้านะครับ ก็ มีพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ ตอนนี้เราจะถึงทางโค้งที่จะ เดินไปทาง แยกพระราม 8 นะครับตอนนี้ก็เป็นแยกอรุณอมรินทร์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็โค้งไปที่ทางสะพานพระราม 8 นะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อไปครับ
Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
ตอนนี้ก็วิ่งมาสักระยะหนึ่งนะครับทางด้านโค้งนะครับ ทางขวามือก็จะเป็น ร้านนวดนะครับศิลาเวชก็จะมี น้ำบริการในสุดจุดที่3นะครับ จุดนี้ก็จะมีน้ำเปล่าแล้วก็น้ำเกลือแร่เช่นเคยนะครับก็รับน้ำเย็นๆนะครับชื่นใจนะครับแล้วก็มีของว่างให้ขบเคี้ยวนะครับส่วนกล้วยหมดไปแล้วนะครับ พอรับน้ำเสร็จก็ เดินทางต่อครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation.
พอผ่านโค้งมานะครับเราก็จะเริ่มเห็นสะพานพระราม 8 ลิบๆแล้วนะครับตรงนั้นเองนะครับเราก็ วิ่งกันต่อไปนะครับไม่ย่อท้อนะครับตอนนี้ก็เริ่มเหนื่อยมากแล้วนะครับ
You up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
ตอนนี้เราก็กำลังจะวิ่งเข้าสู่สะพานพระราม 8 แล้วนะครับหลังจากที่วิ่งอยู่บนสะพานพระราม 8 นะครับเราก็จะไปกลับตัว อีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็จะวิ่งย้อนกลับมาเหมือน ภาพที่อยู่ด้านขวามือนะครับตอนนี้เพื่อนๆที่เป็นนักวิ่งก็ เริ่มกลับตัวกันหมดแล้วนะครับตอนนี้ผมกำลังจะวิ่งอยู่บนสะพานพระราม 8 นะครับวิวสวยมากครับสะพานพระราม 8 ณตอนนี้นะครับ
No negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.
ตอนนี้เราก็ วิ่งมาถึงจุดให้น้ำจุดที่ 4 แล้วนะครับเป็นทางลงสะพานพระราม 8 ฝั่งพระนครนะครับตอนนี้เราก็จะไปกลับตัวนะครับแล้วค่อยกลับมารับน้ำดีกว่านะครับตอนนี้เราก็ผ่านจุดน้ำนี้ไปก่อนนะครับ มาถึงจุดกลับตัวแล้วนะครับตอนนี้ก็ใกล้ถึงเส้นชัยนะครับเพียงแค่ วิ่งขึ้นสะพานพระราม 8 เช่นเดิมนะครับแล้วก็ไปกลับเข้า เส้นชัยที่อยู่ข้างล่างพระราม 8 นะครับลองไปดูครับเป็นกำลังใจให้กันครับวิ่งต่อไป
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always.
Ways they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the
เอา
โอ้
สวัสดีครับพี่โอ้โห
สวัสดีครับผมชื่อ
สวัสดีครับ อันนี้พี่บอยนะครับ นี่อันนี้แฟนผมครับ
ครับโอ้ได้เจอดารา
วิ่ง21 กิโล
ครับโอ้โหต้องหันกล้องไหมนี่ครับ
โอ้โห
เอ๊ะ
นี่ครับ นี่
จรูนครับจรูน where are you
โอเคครับ
<laughs> ไปเจอกันติ๊ก
ครับเดี๋ยวเจอกันล่างครับ
เมื่อสักครู่นี้ก็เจอพี่บอยนะครับจากมหาลัยเทคโนโลยีมหานครนะครับ รุ่นพี่ป.โทนะครับก็วิ่งเข้ามาทักทายกันนะครับไม่ได้เจอกันเป็น10 ปีแล้วนะครับสำหรับพี่บอยก็ยังคิดถึงกันเหมือนเดิมนะครับ
Fueled by creation, we live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt.
เจอผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งครับด้านซ้ายมือนะครับเป็นท่านสน.ไพรัตน์พรหมมานะครับ ท่านได้วิ่งเสร็จก่อนนะครับแล้วก็กำลังจะเดินทางกลับ
จะกลับแล้วเหรอฮะ รีบไปไหนแล้ว
แวะถ่ายรูปให้ผมด้วยขอขอบคุณมากนะครับสำหรับภาพถ่ายสวยๆที่ท่านถ่ายให้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
We're built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough.
ตอนนี้ก็กำลังจะวิ่งลงจากสะพานพระราม 8 แล้วนะครับก็จากนั้นก็จะ โค้งกลับไปที่เส้นชัยนะครับที่อยู่ใต้สะพานพระราม 8 นะครับอีกอึดใจเดียวนะครับก็จะถึงเส้นชัยแล้วนะครับ สู้กันต่อไปครับนี่ตอนนี้แฟนผมก็วิ่งนำหน้าไปแล้วนะครับ
200 เมตรเท่านั้นนะครับ ตอนนี้จ๋าวิ่งนำไปแล้ว
อีก200 เมตรนะครับก็จะถึงเส้นชัยแล้วนะครับก็ ไม่ไกลเกินฝันนะครับก็วิ่งต่อไปครับ สู้ๆครับ
In basements, online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it
Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet.
กำลังจะเข้าเส้นชัยแล้วนะครับ ด้วยเวลา 1 ชั่วโมง 51 นาที 59 วินาที เข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กำลังจะได้รับเหรียญแล้วนะครับ ก็สามารถพิชิตสนามนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับได้เหรียญไป เป็นเหรียญที่คุ้มค่านะครับ เพราะว่าพาแฟนมาวิ่งด้วยกันวันนี้ 10 กิโลที่ไม่ได้ซ้อมเลยนะครับ สำหรับงานวิ่ง RAMA 8 by ZHULIAN ก็เสร็จสิ้นภารกิจเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พิชิตเส้นชัยได้สำเร็จนะครับ ด้วยเวลา 1 ชั่วโมง 51 นาที 59 วินาทีนั่นเองนะครับ ก็ ขอจบ การวิ่งรายการนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมาตั้งแต่ต้นนะครับ และครูติ๊กก็จะพาไปชมบรรยากาศงานวิ่งต่อๆไปนะครับ ในครั้งต่อไปนะครับ ก็ขอขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็ฝากไว้ถ้าชอบคลิปนี้ชอบช่องนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามช่องห้องเรียนครูติ๊กด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในงานวิ่งต่อไปครับ สวัสดีครับ
I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.